สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอเรามาพบกันเรื่อยๆ อาจจะทำคลิปทิ้งไว้ถ้าวันไหนมีผ้ามาเยอะเราก็จะ อัดคลิปทิ้งไว้เพื่อที่จะ เปิดใน วันต่อๆไปนะคะ วันนี้เรามี ซิ่นลายตาว้าของพื้นที่มาฝากนะคะ ปกติซิ่นลายตาว้านะคะ ซิ่นลายตาว้าแดงๆนะคะ เราจะเอาต่อกับงานที่เป็นขนเม่นนะคะ ซึ่งราคามันก็สูงราคาก็จะอยู่ที่ 5-6 พันนะคะ แล้วงานเขาจะโดดเด่นต่างกันนะคะ แต่วันนี้เรามาราคาเบาๆนะคะ ราคาที่ไปได้ราคาที่ได้หลายๆผืนได้5ผืนกว่าจะได้ซิ่นนั้น1ผืน เอาวันนี้มีมาฝาก4ผืนนะคะ4ผืนเท่านั้น แต่ว่าจะบอกให้ว่า4ผืนเนี่ยมีแค่4ผืนไม่มีอีกแล้วนะคะ จับจองกันได้นะคะ สีสวยมาก จะบอกให้ว่า จกนะคะ เชิงตีนจกเป็นงานทอยกดอก งานเนี้ยสวยเนียบ คัดมาแล้วจริงๆนะคะ เอาผืนแรกกันเลยนะคะ สีเขียวมะกอกหรือเขียวมิ้นท์หรือเขียวอ่อนนะคะ อยากจะบอกว่าสีอะไรดีนะคะ สีนี้สวยนะคะ การต่อหัว แดงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของบ้านหาดเสี้ยวจะนิยมต่อเอวซิ่นสีแดง ไม่ว่าจะเป็นแดงแดงช้ำแดงอ่อนก็คือแดงนะคะ แล้วเราก็จะมีเชิงตีนจกสีแดงเป็นงานเป็นวัฒนธรรมของเรานะคะ เราจะนิยมต่อกันแบบนี้ แต่อันนี้เราก็จะ ทำคล้ายๆกับงานขนเม่นนะคะ แต่ไม่ใช่งานขนเม่น ซึ่งจกนะคะ จะเป็นงานทอยกดอกความโดดเด่นจะไม่เท่ากับงานขนเม่นนะคะ แต่สวยมากนะคะ ฝีมือเราคัดทุกผืนนะคะ เปรียบเทียบได้เลยที่ซื้อมาราคาถูกๆแล้วมันไม่ได้สวยแบบนี้นะคะ เพิ่มเงินอีกนิดเดียวเราจะได้แบบนี้เลยนะคะ ราคาที่เขาขายกันทั่วไปอ่ะ ถ้าเขาไม่คัดเนี่ย ราคานี่มีตั้งแต่ 900 1,200 1,800 อะไรเนี่ยนะคะ ของเราขาย 1,800 แล้วอัดผ้ากาวให้ด้วยนะคะ เนี่ยความสวยงามนะคะ มีผืนเดียวเท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะ มีสีเดียวไม่ใช่มีผืนเดียว มีสีเดียวผืนเดียวนะคะ กว่าจะวนมาอีกรอบอะเราอาจจะมีตัวซิ่นอีกนะคะ อยากได้สีนี้ แต่ว่าเชิงอาจจะไม่ได้เชิงนี้นะคะ ก็สอบถามเรามานะคะ ถ้าพลาดจากคลิป ถ้าพลาดจากผืนนี้นะคะ ก็สอบถามเรามาอยากได้คล้ายๆกันนะคะ อันนี้คลิปนี้เรามีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ 1,800 บาทนะคะสำหรับสีเขียวมิ้นท์หรือเขียวอ่อน อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ ก็ถ้าจะเก็บเงินปลายทางก็มีนะคะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางจะเพิ่มอีก50 บาทคือ 1,850 นะคะ มาสีอีกสีหนึ่งเป็นสีเขียวเข้มนะคะเขียวหัวเป็ดเลยนะคะเป็นเขียวบ้านหาดเสี้ยวเป็นเขียวสาวบ้านหาดเสี้ยวเลยนะคะนี่เลยนะคะ เชิงก็จะเป็นเชิงทอยกดอกนะคะในราคาที่เบาๆอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ สวยงามนะคะเห็นไหมคะสวยงาม คัดแล้วนะคะรับรองไม่ผิดหวังนะคะท่านใดที่ ซื้อไปแล้วซื้ออีก ซื้ออยู่นั่นแหละนะคะเพราะว่าเขาไว้ใจเรานะคะเพราะว่าเราไม่หลอกลวงลูกค้าเป็นของพื้นที่จริงๆนะคะ จบก็สวยนะคะ 1,800 บาทสำหรับผืนนี้นะคะ 1,800 บาทอัดผ้ากาวแล้ว เก็บเงินปลายทางเพิ่มอีก50 บาทนะคะ สำหรับซิ่นลายตาว้าบ้านหาดเสี้ยวนะคะลายตาว้าก็จะเป็นเอกลักษณ์คือตัวนี้ ผืนนี้ไม่เคยทำมาเลยสีโอรสหรือสีส้มอ่อนๆ สีโอรสหรือสีส้มอ่อนๆนะคะ มองให้เป็นโอรสนะคะนี่สีโอรสนะคะ เชิงก็สวยมากท่านใดอยากได้นะคะตัวซิ่นเรายังมีอีกนะคะแต่เชิงอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะคะ สีโอรสหรือสีส้มอ่อนๆอ่อนจริงๆเลยนะคะจนมองเห็นเป็นสีงาช้างเลยจริงๆแล้วเป็นสีโอรส นะคะ มองให้เป็นโอรสนะคะโอรสอ่อนๆส้มอ่อนๆประมาณนี้เลยสวยงามท่านใดรอคอยสีหวานๆแบบนี้นะคะ 1,800 บาทสำหรับงานอัดผ้ากาวนะคะ 1,850 สำหรับเก็บเงินปลายทางสีอ่อนมากเลยนะคะสีโอรสสีผืนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เรายังมีอีกนะคะอาจจะเปลี่ยนตรงเชิงนะคะอยากได้แต่ว่าสำหรับคลิปนี้มีผืนเดียวมีอย่างละผืนเท่านั้นนะคะมาผืนสุดท้าย ผืนสุดท้ายนี่เป็นสีแดงค่ะสีแดงเชิงก็จะเป็นงานทอยกดอกนะคะเชิงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะสีแดงสวยงามค่ะสวยงามจริงๆงามทุกผืนนะคะสี่ผืนเนี่ยเหมาเลย คนเดียวไปเลยนะคะเพราะว่ามันไม่เหมือนกันสักผืนนะคะแต่เป็นลายตะว้าเหมือนกันนะคะลายตะว้าสีแดง เป็นสาวบ้านหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะเป็นงานพื้นบ้านค่ะ อยากได้ครอบครองราคาเบาๆนี่ราคาไม่สูงเลยสำหรับ 1,800 บาทเนี่ยสามารถที่จะซื้อซิ่น5ผืนเท่ากับซิ่น1ผืน <laughs> 1ผืนตรงนั้นเลยนะคะก็มาชมกันดูนะคะงานก็สวยทุก กระเบียดนิ้วเลยนะคะ 1,800 บาทสำหรับงานอัดผ้ากาวนะคะ ช่างเรามีฝีมือดีนะคะก็ชมกันดูนะคะเนี่ยสวยงามเชิงก็เด่นนะคะแล้วเรา มีแค่4ผืนวันนี้ มีแค่4ผืนสำหรับลายตาว้านะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ต้องกดไลค์ด้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะพลาดนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ YouTube ก็มีการปิดกั้นเหมือนกันนะคะ ถ้าเรามีปฏิสัมพันธ์กันเรามาเม้น มาคุยกันใต้คอมเมนต์บ้าง กดไลค์บ้าง เราก็จะมีความต่อเนื่องในการที่ว่าเราจะดูในคลิปต่อๆไปนะคะ จะได้พูดคุยกันนะคะ หรือว่าโทรศัพท์มา เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นี่ก็จะเป็น LINE อัตโนมัตินะคะ เราก็มาคุยกันใน LINE จะส่งภาพให้ดูเพิ่มเติมได้นะคะ ก็สำหรับคลิป